ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ วันนี้เห็นผมครับเหมือนเดิมครับ ก็อยู่ในช่วงของพ่อบ้านสตอรี่ วันนี้ผมจะมาแนะนำ พาเพื่อนๆมา รู้จักกับระบบขับเคลื่อนของรถยนต์นะครับ ตอนนี้วันนี้ที่ผมพามาแนะนำก็คือจะเป็นระบบขับเคลื่อนทั้งหมด 4 แบบ ที่มีอยู่ในรถยนต์ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปดูกันได้เลยครับ
ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับว่า รถยนต์มีประเภทของระบบขับเคลื่อน ทั้งหมด 4 แบบ 4 ประเภทนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ระบบขับ 4 ล้อ Full Time ระบบ 4x4 หรือ Off Road นะครับ เราจะมาคุยกัน ก็ อันแรกเลยที่ผมจะแนะนำก็คือ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกย่อๆกันว่า FWD นะครับ ก็คือระบบขับเคลื่อนล้อหน้านั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นระบบที่ใช้กับรถยนต์ที่มีขนาดเล็กนะครับ เพื่อให้เกิดความประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารอีกด้วย เพราะว่า น้ำหนักของเครื่องยนต์นะครับ ได้ลงมากดทับ ลงบนล้อที่ใช้ในการขับเคลื่อน จึงทำให้เกิดความ balance ในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ รถที่ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าก็จะมีเช่น พวกรถ Honda Jazz Honda City Honda Civic นะครับ Toyota Vios Nissan March Suzuki Swift รถเล็กๆที่เราเห็นกันอยู่บนท้องถนนนะครับ เรามาต่อกัน ระบบที่2เลยนะครับ ระบบที่2ก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังหรือตัวย่อภาษาอังกฤษว่า RWD นะครับ ก็คือ Rear Wheel Drive นะครับ ก็ระบบขับเคลื่อนล้อหลังนี้เป็นระบบที่เหมาะกับรถที่มีพละกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างสูงนะครับ และตัวรถยนต์ก็มีน้ำหนักค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนั้นจะต้องมีประสิทธิภาพในการขับขี่มากขึ้น ส่วนใหญ่รถที่มีระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ จะอยู่ในพวกรถกระบะ รถแข่ง แล้วก็รถสปอร์ตนะครับ รวมไปถึงรถระดับซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นรถกระบะก็พวก Toyota Revo นะครับ Isuzu นะครับ ก็ส่วนพวกรถสปอร์ตก็จะเป็นพวก Toyota FT86 อะไรอะพวกรถซุปเปอร์คาร์ก็จะเป็นพวก Lamborghini Aventador แล้วก็ Porsche นะครับ รถ BMW อย่างเงี้ยครับ เรามาต่อกันที่ระบบขับเคลื่อนที่ 3 เลยนะครับ ก็คือระบบ ขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time นะครับ ก็ตัวย่อก็จะเป็น AWD นะครับ ก็คือ All Wheel Drive นะครับ ขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลาเนี่ยคือนับว่าเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ เหมาะกับ รถหรือผู้ใช้งานที่ต้องการความเกาะถนน ที่เหนือกว่าระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลานี่สามารถเกาะถนนได้ ทั้งถนนเปียกถนนลื่นถนนน้ำแข็งถนนหิมะ เพราะฉะนั้น ระบบนี้จะค่อนข้างดี แต่ข้อเสียเท่าที่ทราบมานะครับ ก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อนี้จะค่อนข้างกินน้ำมันนิดนึง มากกว่ารถปกติขับอย่างขับล้อหน้าขับล้อหลังนะครับ จะบอกว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้งานขับแบบออฟโรดลุยๆนะครับ โอเค ก็ตัวอย่างรถที่ ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาall wheel drive full time นะครับ ก็จะมีพวกตระกูลพวกรถ Subaru นะครับ แล้วก็ ตระกูล Volvo ตระกูล Audi นะครับ แล้วก็ พวกนี้นะครับจะเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time นะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบสุดท้ายนะครับ ก็คือ 4x4 นะครับ หรือตัวย่อก็คือ 4WD ก็คือ 4 wheel drive นะครับผม ระบบขับเคลื่อน4ล้อนี่จะเป็นระบบที่เหมาะกับการขับขี่แบบออฟโรด ออฟโรดเป็นยังไงครับ ก็คืออย่างเช่นลุยน้ำครึ่งล้อ วิ่งบนหินขรุขระไม่ได้วิ่งบนถนนเรียบๆ อะไรเงี้ย นึกภาพออกไหมครับ ประมาณว่า ขับรถเข้าไปในป่าประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่ในรถกระบะขนาดใหญ่นะครับ พวกรถเซิร์ฟ รถ crossover อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งระบบขับเคลื่อน4ล้อในบางรุ่นสามารถปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนได้นะครับ ว่าจะใช้ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือใช้ขับเคลื่อนระบบ4ล้อ นะครับ ใช้งานแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเซิร์ฟอย่างพวก Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero นะครับ ก็ พวกรถจี๊ปนะครับ ตระกูลรถจี๊ป ประเภทนี้ครับ จะเป็นรถ4 wheel drive ก็คือรถใช้งานแบบออฟโรดนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องระบบขับเคลื่อนรถยนต์กันไปหรือยัง ถ้ายังไงถ้าชอบก็ รบกวนช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ